กระดาษเช็ดปากเลย เอากระดาษมาเช็ดปากเลย
แพง ช็อกโกแลตสัก
ร้านแบบนี้คนอยากเข้าเลยเนาะเพราะมันเย็นนะเนี่ย มันเย็นแอร์เย็นอย่างนี้ แซ่บบ่ วันนี้ช่วงน้องเขาปิดเพลงพอดีเลยเนาะสบายเลย เรียกน้องมาบ้านเปิดเป็นฝรั่งมันปิดพอดีเลย โชคดีเลย หมด เอาอีกไหม เอาไหมเอาไหมกินเลยอร่อย เออบ่เป็นของเพิ่นก็ว่าเอาเลย เขาบ่ได้มีเงินเด้อคงที่สิมาเอาน้องให้เจ้านี่เด้อเลี้ยงเจ้าก็บ่ไหวเอาเฮ็ดแนวนั้นพี่น้องอยากได้ลูกบ่โอ้แม่นอยากได้น้องบ่ อืม จะไปได้จักมาจากทางไหนสงสัยเบิ่งใน YouTube
พอนะพอนะ
เบิ่งใน YouTube แล้วกัน จะเลียนแบบไปกันนะ
หน่อย ใส่ท้องมานานแล้ว
เอาใส่ดู
กระโดดแม่กระโดดกัน มึงนะ
มันเห็นแน่การ์ตูนเนาะมันอยากเก็บ ปาดให้มันลอยนั่นน่ะพี่น้องปาดหนวดไปพี่น้องถ้าในโกนอยู่ขอโทษขอไปใส่หมวกกันน็อกได้ผมเลยยอมแบบนี้ใส่หมวกกันน็อกมาหนวดก็ยาวมันเลยน้ำหนักพี่น้องมาแกงมาใหม่ส่วนกันจิต ทำสไตล์ที่กระทุงตามมาเป็นผู้ยิ่งกันนะ
แซ่บแกมา ทูจ่าหรือยังเนี่ย ทูจ่าหรือยัง
โคตรแซ่บ
แซ่บ
น้ำเอาน้ำเอามาตั้งที่นี่น้ำเอามาตั้งใกล้ๆนะพี่น้องเห็น
แซ่บแซ่บจาง จางก็แซ่บ
คือบอกตรงนี้หวาน เอาไปน้องเขาเติมความหวานหน่อยที่ไหน กินอันนี้เจ้ากินมันหวานหวานแซ่บ
บอกเขาบ่มัก มันมักกินไอศกรีม กิน แซ่บ แซ่บแกมาดมดู
เมื่อวันนี้วันวาเลนไทน์นะพ่อจะไปนั่งด้วยลืมไป
ใช่สุขสันต์วาเลนไทน์วันแห่งความรักคุณเก้าอี้มาดิ
เออเดี๋ยวจะไปอีก
ยับไปนะ จำแล้ว วันนี้วันวาเลนไทน์วันครอบครัว
เห็นนั่งสามคนเลย
วันครอบครัว
สบายดี
แซ่บอยู่บ่
ก็ถือว่าพอกิน แต่อันการขายนำร้านค้าบ่แซ่บเลย ไอศกรีมมาขายนำร้านค้าก็ลองกินแล้วบ่แซ่บ ถ้าเขามากินนำร้านแบบนี้แล้ว
แก้วละ 15,000 กีบ 30 บาท
บรรยากาศไทยๆ ของเฮาซื้อไอศกรีมมานำรถพ่วงมอไซค์อยู่ไทยเนาะ
กินหยัง
นายลองกินตัวนี้จะอร่อยมากเลย แต่ไม่น่ากินเลย
แซ่บ คือกันนั่นแหละ อันนี้แค่ อันนี้โรยสตรอเบอรี่ อันนี้โรยช็อกโกแลต รสชาติอันเดียวกัน
อันนี้มันเป็นจริงแล้ว
พอแล้ว กินหลายๆ
เดี๋ยวจะติดครอบครัว
ความสุข ความสุขน้องมันเนาะ มันกี่ปากมาเลย
บ่เหม็นดอก บ่มีฟัน บ่มีแข้ว มีแต่เหงือก แซ่บเนาะ เฮ็ดให้เฮามี
ฮ้าน ที่เขาว่าทุกฮ้าน คนละฮ้าน คนละฮ้านกันนะ ฮ้านมันก็คนละแบบเนาะ
นี่ครับ กระดาษเช็ดปากก่อน เช็ดปากเลย กระดาษเช็ดปาก เช็ดปาก
ไอเลมอน ไอเลมอน
กระดาษเช็ดปากเลย